สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่รองรับสัญญาณ สี่จี เปิดตัวมาเนี่ยประมาณปีกว่าๆแล้วนะครับ ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เครื่องที่ผมได้มารีวิววันนี้นะครับ ราคาแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะ แล้วก็เครื่องของเขาเนี่ยไม่ติดล็อกด้วยนะครับ ถ้าใครเห็นสติกเกอร์ที่อยู่บนกล่องแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะอ่าซื้อจากลิงก์ที่ผมแปะเอาไว้ใต้คลิปเนี่ยเครื่องไม่ล็อกอย่างแน่นอนนะครับ รุ่นนี้จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือในเรื่องของหน้าจอนั่นเองนะครับ ที่ราคา สี่พัน กว่าบาทเนี่ยคุณจะได้หน้าจอที่เป็นจอ Super AMOLED เลยนะ เรียกได้เลยว่าถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่นะครับ ราคา สี่พัน กว่าบาทเนี่ยยังไงก็ไม่ได้อยู่แล้ว แถมรุ่นนี้นะครับในเรื่องของกล้องถ่ายรูปของเขาเนี่ยรุ่นนี้มีกันสั่น OIS มาให้ใช้งานด้วย ซึ่งในเรท สี่พัน กว่าบาทเนี่ยแทบจะบอกได้เลยว่าไม่มีแบรนด์ไหนที่ให้กันสั่น OIS อยู่แล้วนะครับ ต้องเป็นราคาประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน บาทขึ้นไป ส่วนในเรื่องของชิปเซตเนี่ยก็ได้เป็นชิปเซตตัวแรงอย่างตัว MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถตอบโจทย์ได้ครบเลย เล่นเกมก็เล่นได้ลื่น หรือจะดูคอนเทนต์ก็หน้าจอ Super AMOLED อ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันให้สีสันที่จัดจ้านมาก หรือใครจะเน้นในเรื่องของการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ คมชัดทุกช็อตอย่างแน่นอน เพราะมีกันสั่น OIS มาให้ใช้งานนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้พาท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาแกะกล่องพรีวิวชมตัวเครื่อง และอุปกรณ์ภายในกล่องกันหน่อยนะครับ ว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันที่กล่องเล็กกันหน่อยนะครับ กล่องเล็กเนี่ยเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ เปิดออกมาเราก็จะเจอกับคู่มือการใช้งานนะครับ แล้วก็จะเป็นสาย ยู เอส บี นั่นเองนะครับ ซึ่งสาย ยู เอส บี ของเขาเนี่ยจะเป็นพอร์ต Type C นะ เป็นแบบ ซี ทู ซี ครับ ภายในกล่องใหญ่นะครับ เราก็จะเจอกับตัว Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ นะครับ และก็จะมีเข็มจิ้มซิมนะ โอเคครับทุกคน และนี่ก็คือรูปร่างหน้าตาของ Samsung Galaxy เอ ยี่สิบสี่ นะครับ คือด้านหลังของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นงานผิวมันวาวนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่งานด้านนะ ซึ่งสีที่ผมได้มานะครับ จะเป็นสี silver นะครับ เวลาที่แสงมากระทบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ จะมีประกายสีรุ้งแบบนี้ทั่วฝาหลังไปหมดเลย ในส่วนของโมดูลกล้องเนี่ยจะไม่มีฐานยกขึ้นมาจากฝาหลังนะครับ รุ่นนี้มีกล้องไม้ใช้งาน สาม ตัว สาม เลนนะครับ แล้วก็จะมีแฟลช แอล อี ดี นะครับ มาดูกันที่ปุ่มและพอร์ตต่างๆของรุ่นนี้กันบ้างนะครับทุกคน เริ่มจากด้านล่างของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มีไมค์สนทนา มีช่องเสียบสายชาร์จนะครับที่เป็นพอร์ต Type C นะครับ แล้วก็ตามไปด้วยลำโพงครับ ส่วนฝั่งขวาของตัวเครื่องมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงและปุ่ม power นะ ปุ่ม power เนี่ยจะเป็นปุ่มสแกนลายนิ้วมือไปในตัวด้วย ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ มีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาช่วยในเรื่องของงานวิดีโอด้วยครับ ส่วนฝั่งซ้ายของตัวเครื่องเนี่ยจะเป็นช่องใส่ซิมการ์ดนะ ซึ่งรุ่นนี้นะครับถาดใส่ซิมเนี่ยสามารถใส่ได้แบบสามสล็อตเลยครับโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้าสู่หน้าจอหลักเรียบร้อยแล้วนะครับการดีไซน์ของหน้าจอเนี่ยยังคงเป็นหน้าจอแบบหยดน้ำอยู่นะครับตัวนี้ Infinity U นะขอบของหน้าจอเนี่ยถ้าจะว่ากันตามตรงมันก็แอบหนาอยู่เหมือนกันนะครับ บริเวณขอบด้านล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาเลยทีเดียวนะฮะเดี๋ยวเรามาลองใส่ซิมดูหน่อยนะครับว่าเครื่องของรุ่นนี้จะติดล็อกหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกไว้ว่าเป็นเครื่องที่ไม่ติดล็อกใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ว่ามีสติกเกอร์ของ เอ ไอ เอส เนี่ยติดไว้บนหน้ากล่องเนาะเดี๋ยวผมจะ test การใส่ซิม True ให้ดูหน่อยก็แล้วกันครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะลองเอาซิมใส่เข้าไปในตัวเครื่อง นี่เลยนะครับตอนนี้ผมก็เอาซิมเข้าสู่ตัวเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่สัญญาณกันหน่อยว่าตัวนี้จะสามารถใส่ซิม True ได้ไหมโอเคครับทุกคนแสดงว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้ติดล็อกแต่อย่างใดนะครับขึ้นเครือข่าย True เรียบร้อยแล้วครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันที่สเปคของหน้าจอกันบ้างนะครับทุกคนต้องบอกว่าใครที่เน้นในเรื่องของการดูคอนเทนต์ดูหนังดู Netflix ดู YouTube เนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับ panel ของหน้าจอได้เป็นจอ Super AMOLED นะครับสีสันจัดจ้านดีมากทุกคนแต่ว่าหน้าจอเนี่ยอาจจะเล็กไปหน่อยนึงนะครับอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะแต่ว่าความละเอียดเนี่ยเป็น Full เอช ดี Plus แล้วฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอบโจทย์ได้ดีเลยสำหรับคนที่เน้นในเรื่องของการดูคอนเทนต์ สีสันดีมากทุกคน นี่คือเปิดแสงหน้าจอประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะได้ประมาณนี้นะครับเวลาที่เราดูเอียงๆเนี่ยมันก็ยังคงมองเห็นอยู่นะเออมันลดเงาสะท้อนบนหน้าจอเนี่ยได้เยอะเลยนะครับเห็นไหม คือจอดีมาก อ่ามาดูกันที่สเปคของกล้องถ่ายรูปกันบ้างนะครับทุกคนรุ่นนี้กล้องหลังได้มาใช้งานสามตัวสามเลนนะครับโดยที่กล้องหลักเนี่ยความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ห้าสิบล้านพิกเซลค่ารับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับมีระบบกันสั่น OIS มาให้ใช้งานด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ่ายรูปคมชัดทุกช็อตอย่างแน่นอนและนอกจากนี้แล้วนะครับก็ยังมีเลนส์ ultra wide มาให้ใช้งานในการถ่ายมุมกว้างด้วยที่ความละเอียดห้าล้านพิกเซลค่ารับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับกล้องตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นกล้อง macro นะครับอยู่ที่สองล้านพิกเซลค่ารับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสี่ ครับส่วนกล้องหน้าได้ความละเอียดมามากถึงสิบสามล้านพิกเซลเลยนะครับค่ารับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง ครับ มาดูกันที่ฟังก์ชันการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับทุกคนเขามีฟังก์ชันอะไรมาให้ใช้งานกันบ้างนะครับซึ่งฝั่งซ้ายมือสุดเลยจะเป็นโหมด Fun นะครับตัวนี้ก็จะมีพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนี่คือเยอะแยะเลยนะแล้วก็สามารถใช้ได้กับเลนส์วายนะครับเลนส์หลักระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ และ สอง เอ็กซ์ ได้ด้วย ส่วนโหมดต่อมานะครับจะเป็นโหมดภาพบุคคลนะครับถ้าเป็นโหมดภาพบุคคลจะถ่ายได้แค่ระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับไม่สามารถซูมได้นะ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นการปรับเอฟเฟกต์นะครับว่าจะเอาเบลอร์มากหรือว่าเบลอน้อยนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับค่าความเนียนของผิวได้ตัวนี้สูงสุดอยู่ที่ระดับที่แปดนะครับแต่ว่าไม่สามารถปรับหน้าเรียวรูปแบบใบหน้าอะไรแบบนี้ไม่สามารถปรับได้นะต่อมาจะเป็นโหมดรูปถ่ายนะครับโหมดรูปถ่ายก็จะมีระยะ ศูนย์จุดห้า หรือว่าเลนส์วายนั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ นะครับสามารถที่จะเพิ่มเป็นความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลได้เผื่อว่าใครต้องการภาพที่มีความคมชัดสูงซึ่งโหมดนี้นะครับก็จะมีพวกฟิลเตอร์ต่างๆเนี่ยมาให้ใช้งานเหมือนเดิมเลยครับไปลองเลือกใช้กันดูได้นะแล้วก็ปรับความเนียนของผิวได้นะครับตัวนี้ จะปรับแบบอัตโนมัติแบบนี้ก็ได้นะครับสามารถปรับได้สูงสุดสามระดับนะหรือว่าเราจะเลือกเป็นแบบปรับเองก็ได้นะครับก็จะมีค่าความเนียนของผิวนะครับสีผิวปรับแนวกรามปรับดวงตาอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโหมดรูปถ่ายเนี่ยจะปรับได้เยอะกว่าโหมดภาพบุคคลนะครับส่วนโหมดวิดีโอนะครับมาดูกันหน่อยปรับได้สูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับก็ถ่ายได้ที่ระยะ ศูนย์จุดห้า ก็ได้ หนึ่ง เอ็กซ์ ก็ได้หรือว่า สอง เอ็กซ์ ก็ได้นะครับ ส่วนโหมดเพิ่มเติมอื่นๆนะครับก็จะมีโหมด Pro นะครับพาโนรามาโหมดอาหารโหมดกลางคืน macro slow motion นะครับมาดูกันที่ตัวอย่างภาพถ่ายกันหน่อยนะครับทุกคนซอฟต์แวร์ผมอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครสนใจในเรื่องของงานกล้องงานวิดีโอเรามาดูกันที่ skin tone ของผิวกันหน่อยนะครับ skin tone ของผิวสำหรับรุ่นนี้นะครับซอฟต์แวร์เวอร์ชันล่าสุดเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ดูละมุนมากนะครับคือสไตล์ของ Samsung เนี่ยมันจะประมาณนี้อยู่แล้วทุกคนจะมีความเป็นธรรมชาติอยู่ไม่ได้ดูเนียนฟุ้งฟิ้งเหมือนกับพวก vivo Oppo อะไรแบบนั้นนะครับ ก็ถือว่าถ่ายได้ชัดเจนดีนะการเกลี่ยผิวก็เกลี่ยได้เรียบเนียนดีนะครับ อันนี้ถ่ายหน้าตรงเนาะการตัดโค้งตัดขอบเนี่ยก็ถือว่าตัดได้ดีนะ ถ่ายในห้องรีวิวนะครับแสงอาจจะน้อยไปหน่อยนึง นี่นะฮะ สีสันเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะสีตรงเลยนะค่อนข้างเหมือนจริงเลยนะครับส่วนรูปนี้เป็นการถ่ายด้วยกล้องหลังนะครับซูมดูตัวหนังสือกันหน่อย ระยะ สอง เอ็กซ์ นะครับถ่ายได้คมชัดดีนะครับ อ่าส่วนรูปนี้นะครับจะเป็นการถ่ายตัวการ์ตูนนะครับถ่ายที่ระยะ สอง เอ็กซ์ คมชัดดีมากครับทุกคน เนี่ยเห็นไหมฮะ
มาดูกันที่วิดีโอเลนส์หลักกันบ้างนะครับอาจได้สูงสุดเนี่ย หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับ ท้องฟ้าค่อนข้างมืดครึ้มเลยทีเดียว กล้องหลักเนี่ยจะมีกันสั่น OIS มาช่วยในเรื่องของงานวิดีโอด้วยนะครับมาดูกันหน่อยว่าวิดีโอนิ่งไหม เท่าที่ดูในเฟรมตอนนี้ก็ถือว่าวิดีโอค่อนข้างนิ่งมากเลยนะ ระหว่างการถ่ายนะครับเราสามารถที่จะซูมมาที่ระยะ สองเอ็กซ์ ได้ด้วยนะครับ นี่เลยโอ้โหต้องบอกว่าระยะ สองเอ็กซ์ นี่คือชัดมากเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันที่บริเวณนี้กันบ้างนะฮะนี่คือ สองเอ็กซ์ ชัดเจนดีมากสลับมาที่ หนึ่งเอ็กซ์ ก็ได้นะครับ สองเอ็กซ์ ก็ได้ ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยนะ แอบเสียดายนิดหน่อยนะครับไม่สามารถสลับมาที่เลนส์วายได้นะเออแล้วมันก็ไม่สามารถสลับมาที่กล้องหน้าได้นะครับ โอเคประมาณนี้แล้วกันครับ test งานวิดีโอกันหน่อยนะครับทุกคนนี่คือเลนส์ ultra wide นะครับ อัดได้สูงสุดเนี่ยจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับมุมมองกว้างมาก เดี๋ยวผมจะลอง test การเดินให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับว่าเวลาเดินแล้วเนี่ยจะนิ่งไหม เสียงไมค์ชัดไม่ชัดฟังได้เลยนะครับ เท่าที่ดูในเฟรมตอนนี้ก็ถือว่าวิดีโอเนี่ยค่อนข้างนิ่งเลยทีเดียว อ่าโอ้โหเก็บวิวด้านข้างได้ครบหมดเลย โอเคครับประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับทุกคนเรามาดูกันที่วิดีโอกล้องหน้ากันบ้างนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate นะครับอาจได้สูงสุดเท่านี้ระยะการสุดแขนได้ประมาณนี้เลยนะครับไม่ถือว่าแคบนะแล้วก็สามารถที่จะปรับค่า beauty ได้ด้วยนะครับทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ แผนให้ดูบรรยากาศรอบๆหน่อยละกันนะครับโอ้โหเมฆฝน ครึ้มมากวันนี้ไม่มีแดดเลย เดี๋ยวผมจะมา test การเดินให้ดูหน่อยละกันนะครับว่าเวลาเดินเนี่ยวิดีโอนิ่งหรือเปล่าอาการสั่นรุนแรงไหมเสียงไมค์ชัดไม่ชัดฟังได้เลยนะครับรุ่นนี้มีไมค์ตัดเสียงรบกวนมาช่วยในเรื่องของงานวิดีโอด้วยนะ ถ้าได้ดูในเฟรมตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้นิ่งมากนะครับ อาจจะไม่ได้นิ่งเท่ากับกล้องหลังเนาะ โอเคครับทุกคนวิดีโอกล้องหน้าประมาณนี้แล้วกันครับ
มาดูกันที่เรื่องของ ซี พี ยู กันบ้างนะครับ ชิปเซ็ตได้เป็นตัว MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า นะครับ ก็ใครในเรื่องของการเล่นเกมถือว่าตอบโจทย์ได้อยู่นะ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ มาพร้อมกับ Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สอง ครับ ในส่วนของคะแนน AnTuTu เนี่ย test มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคะแนนรวมอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คะแนนครับในส่วนของแรมเนี่ยรุ่นนี้แรมอาจจะไม่ได้เยอะนะครับอยู่ที่หกกิกนะแต่ก็มีฟังก์ชันแรมพัดมาให้ใช้งานนะครับสามารถขยายแรมสูงสุดอยู่ที่หกกิกเท่ากับว่าสามารถใช้งานในส่วนของแรมเนี่ยสูงสุดอยู่ที่สิบสองกิกเลยครับ ในส่วนของรอมเนี่ยรุ่นนี้มาพร้อมกับความจุ หนึ่ง
ร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ ROM เนี่ยจะเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดสอง อีกต่างหากนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยได้ test ประสิทธิภาพในการอ่านเขียนของ ROM มาให้ดูด้วยนะครับ ถือว่าทำคะแนนออกมาได้ดีเลยนะครับ ประสิทธิภาพในการอ่านอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบสี่ เมกต่อวินาทีนะครับ ส่วนประสิทธิภาพในการเขียนอยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเก้า เมกต่อวินาทีนะครับ ถือว่าทำคะแนนออกมาได้ค่อนข้างดีเลย ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นพวก ยู เอฟ เอส สองจุดสอง เนี่ย ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าเมกถึง แปดร้อย ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ถือว่าการอ่านเขียนเนี่ยทำออกมาได้เร็วมากเลยครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ความจุเนี่ยได้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องรองรับการชาร์จเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ แต่ว่าอะแดปเตอร์เนี่ยเขาไม่ได้แถมมาในกล่องนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวนี้อาจจะต้องซื้อเพิ่มเติมนะครับโอเคครับทุกคนและนี่ก็คือ พรีวิวแกะกล่อง Samsung Galaxy เอ สองสี่ สี่ จี นะครับ ราคาถูกลงมาเยอะเลยนะ เทียบกับตอนราคาเปิดตัว เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตอนนี้เหลือราคาเพียงแค่ สี่พันแปดร้อย บาทเท่านั้นเอง ไปเก็บคูปองส่วนลดเนี่ยสามารถลดเพิ่มได้อีกนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยได้มาราคาอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทเท่านั้นเอง ก็บอกว่าคุ้มค่ามาก จอได้เป็นจอ Super AMOLED ซี พี ยู แรงเป็นตัว MediaTek Helio จี เก้าเก้า กล้องมีกันสั่น OIS มาให้ใช้งานด้วย รองรับการชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์เนาะ ต้องบอกว่าสเปคที่พูดมากับราคา สี่พัน กว่าบาทเนี่ย ถ้าเป็นรุ่นใหม่อย่างยุคปัจจุบันเนี่ยไม่มีแล้วนะ เออ แต่ว่าตัวนี้มันเป็นรุ่นเก่าที่เปิดตัวมาประมาณปีหนึ่งเนาะ พอราคาลดลงมาเนี่ย ต้องบอกว่าคุ้มค่ากับราคามากๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะดูคลิปรีวิวเต็มฉบับซอฟต์แวร์ปัจจุบันเนี่ย เดี๋ยวผมขอเวลาแป๊บหนึ่งก็แล้วกัน เดี๋ยวรีบทำให้นะครับ แต่ถ้าบอกว่าใครอยากจะดูคลิปรีวิวเต็มที่ผมทำเอาไว้ปีก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้จบการพรีวิวเพียงเท่านี้ ต้องขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับ ที่รับชมแล้วก็ติดตาม สวัสดีครับ